Channel แปด Thailand News
รมว.ท่องเที่ยวเปิดงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงณคลองผดุงกรุงเกษมกรุงเทพมหานครชวนนักท่องเที่ยวลอยกระทงอย่างสร้างสรรค์และใส่ใจสิ่งแวดล้อม นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงณคลองผดุงกรุงเกษมย่านหัวลำโพงกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเต็มแสงสี Lighting Installation แต่งแต้มคลองผดุงกรุงเกษมชูแนวคิดมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาตระการตาด้วยขบวนแห่นางนพมาศทางน้ำโดยญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์สร้างสีสันบนผืนน้ำด้วยไฮไลท์สายธารประทีปห้าพื้นที่เอกลักษณ์ได้แก่เชียงใหม่สุโขทัยตากสมุทรสงครามและร้อยเอ็ดพร้อมประสานเทคโนโลยีทันสมัยให้ลอยกระทงอย่างสร้างสรรค์สะท้อนคุณค่าความเป็นไทยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ คนไทยทุกคนแล้วก็น้องญาญ่าน้องกัฟด้วยนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยนะครับ ผมเองในในนามของรัฐบาลไทยแล้วก็ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ยินดีที่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ในการสืบสานประเพณีอันดีงามแบบนี้ครับ คือจริงๆแล้วมี มีประเพณีอันดีงามแบบนี้ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในหลาย ๆ จังหวัดที่เป็นการสืบสานประเพณีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องกระจายกันไปครับ
อะฮะ
ในพื้นที่สำคัญสำคัญครับ
วันนี้มีคณะทูตานุทูตมาหลายประเทศเลยที่มา
ครับบางท่านก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ลอยกระทง บางท่านก็ครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดแล้ว แต่ว่าบางท่านก็เป็นครั้งครั้งแรกที่คลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ครับ
ครับผม
ฝ่ายของรัฐบาลนะคะท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านปลัดนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้เมืองไทยน่าเที่ยว โดยเฉพาะยิ่งสองเดือนสุดท้าย เราก็ปั๊มเต็มที่แล้วตอนนี้ forward booking ก็คือมีการ booking มาจากต่างประเทศทั้งระยะสั้นและระยะไกลเนี่ยเยอะมาก หลังจากวันที่ สิบห้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้จะเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวดีดขึ้นก็ในส่วนของลอยกระทงเนี่ยนะคะก็เราก็คิดว่าถ้าในประเทศเองเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองล้านคนกว่าสำหรับลอยกระทง สองสาม วันเนี่ยนะคะ แล้วรายได้ทั้งประเทศเนี่ยก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน ล้าน อย่างที่รัฐมนตรีบอกก็ในช่วงลอยกระทงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป้าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะ ก็ปลายปี สามสิบห้าถึงสามสิบหกล้านค่ะ
จะทำให้ได้ครับ
เอ่อ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นั่งเรือในฐานะนางนพมาศค่ะ
ตรงกลางเลยลูกมา
ก็
เธอมาตรงกลาง
ก็ ก็ต้องขอบคุณที่ ที่ชวนมานะคะ อยากให้คนแบบว่ามา มาเฉลิมฉลองลอยกระทงกันเยอะ ๆ ค่ะ เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามมาก ๆ จริง ๆ ชอบค่ะ
<laughs>
ถือว่าเป็นวันที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ <chuckles> อืมจริงๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสลอยกระทงเพราะว่าทำงานค่ะ ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่โชคดี
รบกวนท่านรัฐมนตรีฝากอีกทีครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม ฝากงานนี้ครับเราจะปีหน้าด้วยการ
ครับ ก็จริงๆจริง ๆ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้ว แล้วก็ปีหน้าอีก เป็นปีหน้าเป็นปีที่เราประกาศอ่า Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับ ถ้ามีโอกาสที่จะเชิญอ่าน้องๆที่เป็นศิลปินอ่าที่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับอ่าเข้ามาร่วมช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะครับ อ่าก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เป็น host ที่ดีของอานักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดี หรือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ดี ก็ขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยครับ